สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับโปรดิวเซอร์ยุงครับหรือว่านายพยุงศักดิ์เสริมสันติวานิชนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านการตัดต่อทำคลิปวิดีโอมีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวระบุนะครับว่าตนเองเนี่ยมีอาการวูบล้มไม่ได้สติครับหลังจากร่วม ไปร่วมทำบุญให้กับคุณแตงโมนิดานะครับโดยมีการโพสต์ข้อความระบุนะครับว่าผมหน้ามืดวูบล้มไปตรงลานจอดรถไม่ได้สติเลยหลังจากไปทำบุญให้น้องแตงโม เหมยลี่ร้องไห้และบอกผมว่าไม่เคยเป็นห่วงชีวิตตัวเองเลย อย่างน้อยก็ต้องรักชีวิตตัวเองเพื่อหนูนะ ผมจะไปตรวจร่างกายนะส่วนจะเจออะไรให้เป็นเรื่องที่มันต้องเกิดรักษาสุขภาพนะทุกคน ทั้งนี้โปรดิวเซอร์ยุงนะครับได้เดินทางไปร่วมวางดอกไม้และทำพิธีไว้อาลัยจากการในการจากไปของคุณแตงโมครบรอบหนึ่งเดือนเต็มนะครับเมื่อวานนี้ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา ที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนะครับโดยได้มีการทำพิธีวางดอกไม้และก็กล่าวว่าขอให้วันที่ ยี่สิบเก้า นี้ความจริงปรากฏความจริงโปร่งใสและขอให้ความจริงนี้ให้ความยุติธรรมกับแตงโมผู้หญิงที่เป็นที่รักของพวกเรา นอกจากนี้เนี่ยนะครับโปรดิวเซอร์ยุงเองยังกล่าวอีกว่าส่วนตัวเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติหรือว่าวิญญาณเนี่ยมีจริงหรือเปล่า ถ้ามีจริงเนี่ยก็ขอให้สื่อสารกันได้อยากให้ได้เจอหลักฐานอะไรสักอย่างที่มอบความยุติธรรมให้กับแตงโมได้ โดยขอให้ส่งสัญญาณมาให้เพื่อหาความจริงต่อไป ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยตนเองก็ชำนาญเรื่องวิดีโอจึงได้นำคลิปในโลกโซเชียลที่สังคมเนี่ยคาใจเริ่มจากเรื่องการดื่มบนเรือและอื่นๆอีกมากมาย นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่า โปรดิวเซอร์ยุงเองเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งที่เข้ามามีบทบาทในการช่วยสังคมคลี่คลายคลิปที่ต้องสงสัยคลิปนั้นคลิปนี้ที่โซเชียลมีการตั้งข้อสงสัยกันว่าเอ๊ะมีคน ทำอะไรกันบนเรือจุดนั้นจุดนี้ต้องใช้เทคนิคนะครับในการที่จะจัดการวิดีโอเหล่านั้น ในการที่จะตรวจสอบนะครับซึ่งโปรดิวเซอร์ยุงเองเนี่ยก็ได้รับความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นคลิปที่สสเต้เอาไปให้ดูก็ดีแล้วก็คลิปที่ โซเชียลคาใจใน Twitter ในโลกออนไลน์ต่างๆโปรดิวเซอร์ยุงก็จะเอาไปขยายความชัดเจนขึ้น นะครับให้คลายความสงสัยนะครับแล้วทางตำรวจเองเนี่ยเท่าที่ทราบก็มีการไปขอความช่วยเหลือนะครับทั้งตำรวจทั้งผู้สื่อข่าว ขอให้โปรดิวเซอร์ยุงเนี่ยช่วยนะครับในการจัดการคลิปวิดีโอต่างๆซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีความนะครับ ความเห็นความสามารถเข้ามาช่วยในเรื่องนี้และล่าสุดก็วูบล้มลงไปในกลางกลางลานจอดรถนะครับซึ่งก็ยังไม่ทราบว่าเป็นอะไรเดี๋ยวคงจะมีการไปตรวจสุขภาพและคงจะมีรายงานเพิ่มเติมให้รับทราบกันนะครับข่าวไว Thainews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ